ถ้าเกิดว่ากลับไปคืนดีก็โกนหัว
จบไหมสาแก่ใจพวกมึงยัง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เรียกร้องกันมาดีนักงานนี้นัสอดีตภรรยาโชครถแห่จัดให้ตามคำขอด้วยการโกนหัวให้ดูแบบจบๆพร้อมถามกับสาแก่ใจพวกมึงแล้วหรือยังถือเป็นอดีตคู่สามีภรรยาที่หลายคนลุ้นหนักมากว่าต้องร้องหอนร้องบะฮู้กินอาหารหมาหรือเปล่านาหลังจากเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้านนัทจับได้ว่าโชครถแห่นอกใจจนมีการปะทะอารมณ์กันเดือดแล้วต่อมาทั้งโชคและนัทไม่ขอทนต้องใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีกต่อไปแล้วเดินทางไปเซ็นใบหย่าในที่สุดแถมหลังจากที่นัทกับโชคเดินทางไปเซ็นใบหย่านี้นะคะด้านแฟนคลับก็เข้ามาถามไถ่นัทว่ามีโอกาสรีเทิร์นรักกับโชครถแห่หรือเปล่าด้านนัทนะคะตอบกลับสุดแซ่บว่าถ้ากลับไปคืนดีแล้วก็จะยอมโกนหัวเลยเดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันเลยค่ะ
และนัทเชื่อว่าเลิกกับนัทไปมีแฟนใหม่ก็จะไปมีลูกอีก เพราะว่าบ้านเขาลูกดกทุกคน นัทยังคิดว่านัทไม่เคยคิดว่านัทจะมีลูกเลยนัทยังมีเลยอะ ผ่านมาแล้วใช่ ชนนท์ไม่ใช่ลูกคนแรกของเขานะ ใช่ถ้าเกิดว่ากลับไปคืนดีก็โกนหัวก็โกนหัวก็โกนหัว เอาเรื่องจริง ลูกดกลูกดกมากขยันไข่
ซึ่งหลังจากที่นัทได้ประกาศลั่นนะคะว่าถ้าคืนดีกับโชครถแห่เนี่ยจะยอมโกนหัวด้านโชคกับนัทก็มีโมเมนต์ด้วยกันอีกทีค่ะจนกระทั่งเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะด้านนัทกลับโพสต์โมเมนต์ที่ดีต่อใจด้วยการถ่ายรูปร่วมเฟรมกับอดีตสามีโชครถแห่ครั้งแรกหลังหย่าพร้อมประกาศข่าวให้ทุกคนทราบกันทั่วหน้าว่าตัวเองกลับมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับโชครถแห่เป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่าเป็นงานทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศที่รับไว้ก่อนหย่ากันนั่นเองค่ะแถมในระหว่างที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันที่สนามบินนะคะด้านโชครุกหนักง้อหนักอย่างเต็มที่ทั้งถามนัทว่าคิดถึงไหมต่อด้วยการร้องเพลงง้อแถมยังแอบหยอดคำหวานใส่นัทบนเครื่องบินอีกด้วยเท่านั้นไม่พอค่ะขณะที่โชคไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศนะคะพอมีเวลาว่างทีก็แอบหยอดคำหวานง้ออดีตภรรยานัทไม่หยุดทำเอาชาวเน็ตลุ้นหนักค่ะหรือว่าการที่โชคหยอดคำหวานใส่นัทบ่อยๆจะมีข่าวดีเรื่องรีเทิร์นรักของทั้งคู่หรือเปล่าขณะที่ชาวเน็ตอีกจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ในช่องทางของนัทเรียกร้องเรื่องที่นัทเคยรับปากเอาไว้ว่าจะโกนหัวถ้ารีเทิร์นรักกับโชครถแห่แม้โชคกับนัทจะยังไม่รีเทิร์นรักกันแต่งานนี้นัทไม่ขอทนกับสิ่งที่หลายคนเรียกร้องอีกต่อไปแล้วค่ะเธอโพสต์คลิปวิดีโอที่ตัวเองโกนหัวไปแบบจบๆพร้อมถามกลับว่าสาแก่ใจพวกมึงหรือยังเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
โอเคไหม กูโกนให้แล้ว ไม่ต้องเรียกกูกูโกนให้เลย จบไหม สาแก่ใจพวกมึงยัง มกัดกันเก่งจริงๆ
ซึ่งการโกนหัวของนัทครั้งนี้ไม่ใช่การโกนหัวจริงๆนะคะ แต่เป็นฟิลเตอร์ที่ทำให้หัวล้านนั่นเองทำเอาบรรดาแฟนคลับนะคะ แห่แซวกันยกใหญ่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำถึงมากแม่ ฟิลเตอร์โกนผมก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ตัด skinhead เลยโกนไม่หมดค่ะ มีปอยผมข้างหลังอยู่นิดนึงเป็นต้นขณะที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะ ก็สงสัยว่าสรุปนัทกับโชคเนี่ยดีกันแล้วใช่ไหมโกนแบบนี้ ด้านแฟนคลับก็เลยเข้ามาตอบกลับแทนนัทว่าเขารำคาญหรือเปล่าคะ พูดกันร่ำไร เพราะว่าเขาพูดไว้หลายคลิปแล้วว่าไม่รีเทิร์นรักก็เลยใส่ฟิลเตอร์เลยจบๆ ซึ่งต่อมาค่ะนัทก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ช่วยตอบแทนตัวเองว่าเก่งมากขอบคุณค่ะ พร้อมอีโมจิปรบมือสามอันไปเลยจ้า เรียกว่าใครที่เรียกร้องอยากจะเห็นนัทโกนหัวด้านนัทก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเรื่องรีเทิร์นกับอดีตสามีโชครถแห่ยังไม่ได้รีเทิร์นค่ะ ที่โพสต์คลิปใส่ฟิลเตอร์โกนหัวก็เพราะรำคาญที่ถามกันบ่อยๆนั่นเองค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ